ภรรยาหนุ่มกะลารู้เรื่องมือที่สามตั้งแต่ลูก เก้า เดือน ระแคะระคายมานาน เอฟ ซี ชี้เบาะแสเป็นประเด็นร้อนๆในตอนนี้ค่ะ กรณีของนักร้องดังหนุ่มกะลาที่ถูกโยงเป็นนักร้องเสียงนุ่มมีเมียน้อย ก่อนเจ้าตัวจะออกมาอัดคลิปชี้แจงและขอโทษ บอกว่าแยกบ้านกับภรรยามาสองปีแล้ว มีการพูดคุยเรื่องหย่ามาโดยตลอด ก่อนจะมีการเปิดเผยจากทนายดังว่า ทางฝ่ายเมียหลวงเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยถึง สิบ ล้านบาทล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ได้พูดคุยกับทนายพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงศ์ซึ่งเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า คุณจูนเพ็ญชุลีก็ได้ติดต่อมาหาตนเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อปรึกษาเรื่องการฟ้องร้องบุคคลที่สาม ซึ่งคุณจูนเล่าให้ทนายฟังว่ารู้สึกเจ็บปวดมากกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น จนถึงขั้นปรึกษาจิตแพทย์มาแล้ว แต่ภายหลังเริ่มทำใจและ move on ได้ทั้งนี้ค่ะ คุณจูนก็ได้เล่าให้ทนายฟังอีกด้วยว่า รู้เรื่องของมือที่สามตั้งแต่ลูกสาวอายุได้ เก้า เดือน ซึ่งระแคะระคายและทราบมานานพอสมควร แต่พยานหลักฐานยังไม่ชัดเจน จนล่าสุดที่เห็นเป็นข่าวก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นคนเดียวกัน ประกอบกับที่มีแฟนคลับสามีส่งหลักฐานมาว่า เห็นบุคคลที่สามไปงานแสดงคอนเสิร์ตทุกครั้งที่เธอไม่ได้ไปส่วนที่สามีชี้แจงว่าแยกกันอยู่สองปีแล้วอยู่บ้านคนละหลัง ยืนยันว่าแยกกันอยู่จริง แต่ยังติดต่อพูดคุยกันในฐานะพ่อและแม่ แต่ในฐานะที่เป็นภรรยาและมีใบทะเบียนสมรส คุณจูนก็ถือว่ามีสิทธิ์ตามกฎหมาย และมีอำนาจฟ้องร้องมือที่สาม ซึ่งตกลงฟ้องร้องอีกฝ่ายเป็นจำนวน สิบ ล้านบาท มองว่าจะได้เงินเท่าไหร่ไม่สำคัญ ที่ออกมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองสำหรับเรื่องการหย่านะคะ คุณจูนก็ได้เคยพูดคุยกับหนุ่มกะลาในเบื้องต้นแล้ว ซึ่งคุณจูนก็ยอมหย่า แต่ต้องอยู่บนข้อตกลงและสัญญาการหย่า โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องลูก และหน้าที่ของพ่อและแม่ ถ้าตกลงกันได้ก็พร้อมจะเซ็นใบหย่าให้ทันที